บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษา นักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุง รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยที่เราจะได้รับเชิญนะคะ จากนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ คุณสิรีอุดมผล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ
ค่ะ
มันจะพ่วงมากับเทศกาลเข้าพรรษาทุกปีนะคะ
ค่ะ
งดเหล้าเข้าพรรษานะคะ ไม่รู้เริ่มปีไหนแล้วเนาะ แต่รู้สึกว่ามันนานมากแล้วนะคะ ที่ เราเริ่มมีการงดเหล้าเข้าพรรษากันนะคะ เมื่อก่อนเราจะเข้าพรรษากันเฉยๆใช่ไหมคะคุณณัฐวรรณเราก็จะไปวัดทำบุญปกติเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะมีช่วงนึงค่ะที่สงสัยว่ากระแสเรื่องของการดื่มจะฮอตมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยทางสาธารณสุขอะค่ะ ก็เลยพ่วงในเรื่องของการงดเหล้าเข้าพรรษา เพราะว่าอย่างน้อยคือ พักตับ3เดือน
ก็ยังดีใน1 ปี
ก็ยังดีค่ะ ก็ถือว่าก็ยังดีเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า 365 วันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราหยุดได้บ้างอะค่ะ ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ เมตตาต่อร่างกายเนาะ อย่าใช้ร่างกายหนักหน่วงเดี๋ยวร่างจะแหลกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ปีนี้เนี่ยค่ะ ทางสสส.เขาก็มีแคมเปญเนาะ 1 ลด 3 เพิ่มนะคะ 1 ลดก็คือลดการดื่มนะคะ มันก็จะได้เพิ่มในเรื่องของอะไร เพิ่มเรื่องเงินในกระเป๋านะคะ แน่นอนอันนี้ชัวร์ๆ เพราะว่าไม่มี เอ๊ะ หรือว่ามันมีเหล้าฟรีไหมคุณทัศวรรณ
ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่ะ เดี๋ยวนี้
เอาเราต้มเองอย่างนี้ฟรีไหม แต่มันก็มีต้นทุนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพิ่มเงินในกระเป๋าแน่นอนนะคะ 2 คือเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ อันนี้ก็อย่างที่รู้เนาะ เพราะว่าถึงแม้ว่า เหล้าเราเนี่ยจะไม่ได้ทำให้แบบมีผลกระทบกับภูมิคุ้มกันซะทีเดียว แต่เฉียดๆเนาะ เพราะว่า กินแล้วก็พักผ่อนน้อยนะคะ คุณภาพการนอนก็ไม่ดีเนาะ แล้วก็ยังไงล่ะ ก็จะมีอุบัติเหตุนู่นนั่นนี่นะคะ ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ซึ่งเป็นของแถมมาจากการดื่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ลดอุบัติเหตุ ลดความบาดเจ็บนะคะ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันกับร่างกายนะคะ เพิ่มอีกอันนึงสุดท้ายซึ่ง ดูว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคุณลูกค้ากลุ่มใหญ่ของโรงพยาบาลเราด้วยเหมือนกัน ก็คือเพิ่มความสุขในครอบครัวนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอดื่มไปเนี่ยคือ มันเหมือนกับส่งตัวแทนไปมีความสุขเนาะ
ค่ะ
คนดื่มก็แฮปปี้ไปนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ <laughs> ตามบุญตามกรรมไปเนาะ อาจจะเป็นแบบว่าภรรยาลูกอะไรเงี้ยนะคะ เขาคงไม่ได้มีความสุขไปกับการดื่มของเรา บ้างหรือเปล่า <laughs> บ้างหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยจะทำให้ความสุขในครอบครัวลดลงนะคะถ้าสังเกตเนาะ ในคนที่ดื่มเหล้านะคะ
ค่ะ
ก็จะมีประเด็นเรื่องนี้พ่วงมาด้วยนะคะเหมือนเป็นของแถม
ค่ะ
ของทุกบ้าน ค่ะ
ก็ถ้าเราลดได้1เนี่ยจะเพิ่มถึง3เลยนะ
ใช่ดูกำไรไหมคะ <laughs> ดูกำไรดิ
<chuckles>
นะคะลดอย่างเดียวเองแต่เพิ่ม3แน่แต่บางคนนะคะพอไปพูดแบบนี้กับคนที่เขาดื่มแบบ หนักๆติดนี้เนาะ ก็จะเริ่มส่ายหัวเพราะว่าเขาก็จะบอกว่าลดยากมาก นะคะแต่จริงๆแล้ว จะบอกว่ายังไงดีล่ะคือถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้เนาะ ว่ามันจะได้มากน้อยแค่ไหนคือโอเคอะค่ะเราอาจจะไม่ได้คาดหวังไว้ว่ามันจะต้องแบบโอ้โหเรางดเข้าพรรษา3เดือนจากนั้นเราจะไม่กินเลยสุขภาพเราจะดีเราจะรวยแบบออก Fortuner ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยค่ะ ได้ทำดีกว่าไม่ทำเลย
ค่ะถือว่าเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยเป็นการเริ่มต้นแล้วกัน
ใช
บางคนถือ่ว่าเอาวันเนี้ยเป็นวันเริ่มต้นที่จะเลิกดื่ม
ใช่ ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีถ้าเกิดว่าพ่วงในเรื่องของศาสนาไปด้วยเนาะแต้มบุญก็อาจจะคูณ2ก็ได้นะคุณทัศวรรณว่าไป
เพิ่มแต้มบุญด้วย
เพิ่มแต้มบุญด้วยนะคะทีนี้
ค่ะ
ในงานของนักจิตเนาะมันก็จะถ้าจะให้ดูอะค่ะมันก็จะเป็นเรื่องของในเรื่องของการจัดการอารมณ์กับความเครียด เป็นส่วนใหญ่ที่เราจะดูแลสำหรับคนที่ดื่มสุราเนาะหรือว่าติดเหล้านะคะหรือแม้กระทั่งจริงๆแล้วนะ มันก็จะมีคนปกติโดยทั่วไปที่ไม่ได้มาเข้ามาเป็นลูกค้าเราเนาะแต่มีพฤติกรรมการดื่มนะคะจะหนักจะหนาจะอะไรว่าไปเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนเนี่ยคือดื่มแล้วคือปัญหามันมีแต่ยังจัดการได้ไง มันไม่กระทบเยอะเนาะเพราะว่าก็ดื่มแล้วอาจจะไปทำงานได้อยู่นะคะรับผิดชอบงานได้อยู่เรื่องของการอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรรับผิดชอบต่อครอบครัวอะไรเงี้ยก็ยังไม่เสีย ยังไปทำงานทันนะคะไม่แห้งไม่ต้องไปเติมระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีในครอบครัวก็ยังมีสัมพันธภาพที่ดีกันอยู่แต่ที่ดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าผัวแก้วเมียกอกอีเนาะ <laughs> อันนั้นก็ดีแน่นอนเพราะชวนกันไปมีเพื่อนไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือบางทีเนี่ยคือก็เห็นนะเห็นหลายๆบ้านนะคือภรรยาก็ซื้อให้นะ
บางทีเอาอยากเอาใจไง
อยากเอาใจแล้วก็บางทีก็ดีกว่าไปกินข้างนอกงี้ไง นะคะก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวกันไปคือถ้าบ้านไหนจูนกันได้ยังไงแบบที่มันไม่ได้เป็นปัญหาจนกระทั่งว่าต้องขอความช่วยเหลือในการแก้ปัญหาจากคนอื่นเนาะหรือว่าปัญหามันกระทบมากจน มันเสียฟังก์ชันไปอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบลูกไม่ไหวแล้วร้องไห้ทุกวันหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวจนกระทั่งแบบ คือภรรยาก็ทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คงจะพออ้อมแอมก้อมแก้มกันไปได้ก็ถือว่าอ่ะก็ยกให้ว่าเป็นการแก้ปัญหาที่เหมาะสมแก่เหตุละกัน
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะที่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเลยเหตุไป <laughs> ทะลุเหตุไปเยอะนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะทั้งในเรื่องของตัวผู้ดื่มเองไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ คือ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ แก๊กตลกกันเล่นๆเงี้ยว่าพอเราเข้าไปในตึกที่มี คนไข้แอลกอฮอล์ฮะคนไข้ติดเหล้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราไม่สามารถเลยนะไม่สามารถที่จะทายอายุคนไข้เราจากการดูจากหน้าตาได้เลยคุณทัศวรรณ
ค่ะ
จริงๆคือทายไปปุ๊บอุ้ยหน้าล้ำอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นปกติเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือปฏิกิริยาหรือผลกระทบแรกที่เกิดขึ้นกับผู้ดื่มเลยนะคะคือหน้าคุณจะไปก่อนเลยนะก่อนอายุเลยนะใช่
ผิวพรรณเนาะ
คือบางทีเราแบบฮะเนี่ย28หรออย่างเงี้ยคือบวกไปเลยค่ะอีก5 6 7ปีเลยอ่ะ เราทายไม่ถูกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการ identify คนไข้ในวอร์ดเนี่ยคือแบบ <laughs> ต้องเรียกชื่อ <laughs> ถ้าดูจากหน้านี้เดาไม่ได้ นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่ามาที่โรงพยาบาลมาถึงมือเราเนี่ยคือ
ค่ะ
สาหัส
หนักแล้ว
จัดเต็มมาทุกคนนะคะคือไม่อยากจะแหวกไปดูตับเลยอะ
ค่ะ
<laughs> คือตับคงร้องไห้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันก็มีความหนักหนาสาหัสในตัวของเขาเองนะในตัวของผู้ดื่มนะทั้งเรื่องของการนอนไม่หลับด้วยเนาะแล้วก็ต้องใช้บางทีต้องเพิ่มปริมาณการดื่มเพื่อให้มันนอนหลับจริงๆบางทีเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่าถามว่าเขารู้ไหมว่ากินแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย นักจิตไม่ต้องบอกแล้ว เป็นปรมาจารย์ยิ่งกว่านักจิตอีกอะคนไข้อะ
รู้เนาะ ค่ะ
แต่มันต้องใช้เพราะว่ามันนอนไม่หลับอะโอ้นอนไม่หลับมันทรมานอะอันนี้เข้าใจเลยนอนไม่หลับมันทรมานมันก็ต้องกินพอกินเท่าเดิม มันไม่หลับแล้วไง มันก็ต้องเพิ่มปริมาณทีนี้ต้องเพิ่มคือเอาจนยุบว่าอันเตอะ นะคะแล้วพอมันเยอะขนาดนั้นน่ะคิดดูว่าตับมันจะไหวอยู่ได้ยังไงมันไม่ไหว นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโรคอื่นๆตามมาบางคนนะ ลองสังเกตนะคะไปดูกระจกนะตาขาวอะไม่ขาวแล้วเหลือง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เริ่มคิดช้าตัดสินใจช้าหลงลืมเนาะ นะคะแล้วบางทีเนี่ย ก็จะเริ่มหงุดหงิดง่าย เพราะหนึ่งคือนอนไม่พอด้วยคุณภาพการนอนไม่ดีด้วยสองก็คือเหล้าอะค่ะมันไปทำลายในส่วนของสมองที่ควบคุมในเรื่องของการจัดการของอารมณ์ดังนั้นเนี่ยนิดเดียวอะบางทีคือเมียไม่ได้ตั้งใจอะ เคยมี เมียทำกับข้าวเสร็จช้าโอ้โหเป็นเรื่องแบบบ้านจะระเบิดอะ ไปได้ถึงไม่สนใจใส่ใจมีคนอื่นใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือเมียเหนื่อยเลยทำไม่เสร็จทันเวลาแค่นั้นเอง แล้วบังเอิญเขาก็หิว
ค่ะ
คือเนี่ยบางทีอะค่ะคือมันจะแบบใหญ่โตเกินไปกว่าตัวกระตุ้นแล้วมันก็จะเป็นปัญหาคือถามว่าเขารู้ไหมรู้แต่จัดการเองได้ไหมบางทีลำบากถ้าในกรณีที่เป็นผู้ป่วยแล้วเนาะก็คือติดมาอย่างหนักหน่วงแล้วนะคะอุทิศชีวิตนี้ให้กับเหล้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาคนช่วยข้างนอกแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่ ยังเนาะขาข้างนึงยังไม่ได้ก้าวเข้ามาในสวนปรุง ก็สามารถที่จะจัดการคือรู้ตัวแล้วสามารถที่จะจัดการตัวเองได้นะคะอันนั้นก็โอเคแต่จริงๆแล้วในเรื่องของอารมณ์กับความเครียดเนี่ยค่ะ มันก็มีในทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่จะยากลำบากมากขึ้นถ้าเกิดขึ้นในคนไข้ที่ติดเหล้าหรือดื่มหนักดื่มจัดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนรอบข้างก็มีส่วนสำคัญนะที่จะช่วยดูแลช่วย feedback ลดการกระตุ้นของเราเพื่อที่จะทำให้ คือศักยภาพที่มันลดลงในการจัดการของตัวผู้ป่วยเองอะสามารถที่จะพอยังทำได้อยู่
ค่ะ
บางทีก็ต้องใช้สิ่งแวดล้อมช่วยเหมือนกัน นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้อยู่
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับว่าเราจะมีวิธีการจัดการความเครียดได้ยังไงเมื่ออยู่ ในระยะเวลาของการเลิกเหล้าค่ะ
สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุง กรมสุขภาพจิต ตอน ข้างบ้านดูแลใจ ป้องกันภัยการทำร้ายตนเอง หากเราได้ยินประโยคของคนใกล้ตัวเราพูดว่า
ฉันจะอยู่ไปทำไม ไม่มีทางที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้นหรอก ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ฉันสมควรโดนตำหนิ ฉันทนรับมือกับมันไม่ไหวอีกแล้ว ฉันอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครสนใจฉันเลย ถ้าเราจากโลกนี้ไป คงจะจบปัญหา
ทีมสุขภาพจิตเขต1ขอรวบรวมนำเสนอความรู้บันได 8 ขั้นเพื่อป้องกันความคิดฆ่าตัวตาย 1. ปัญหาความคิดฆ่าตัวตายของเราเป็นเรื่องที่ต้องรับการดูแลและช่วยเหลืออย่างจริงจัง 2. การขอความช่วยเหลือบอกคนใกล้ชิดเวลาเราไม่สบายใจช่วยลดความรู้สึกทุกข์ใจได้ 3. หัวใจมีหูผ่านการฟังอย่างตั้งใจและให้ความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดสามารถช่วยลดความเสี่ยงคิดฆ่าตัวตาย 4. หากคนใกล้ตัวเรามีความคิดทำร้ายตัวเองครอบครัวควรเก็บสิ่งของที่คิดว่าอันตรายต่อการทำร้ายตนเอง
5. ชวนคนที่มีความคิดทำร้ายตนเองได้ออกมาทำกิจกรรมกับครอบครัวและชุมชน 6. คนใกล้ชิดสามารถสะท้อนความรู้สึกดีๆ และพร้อมเสนอทางเลือกด้านบวก เพื่อช่วยเหลือคนที่มีความเสี่ยงทำร้ายตนเอง 7. เรื่องที่เราไม่สบายใจ เราสามารถไว้ใจคนใกล้ชิดตัวเราที่พร้อมให้ความช่วยเหลือได้ 8. คนที่คิดทำร้ายตนเอง เรามีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือจากทีมสาธารณสุขช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต แต่หากเรายังรู้สึกเครียด กังวลมาก นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย มีอารมณ์เศร้า และคิดทำร้ายตนเอง สามารถโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ได้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง หรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิต ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต โทร 1323 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง หรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด-19 กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัว ป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด-19 ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด-19 โทร 094 631 7373 ตลอด 24 ชั่วโมงจ้า ความเครียดและความกังวลกับโควิด-19 สามารถเป็นกันได้ การป้องกันตนเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพ สร้างพฤติกรรมใหม่ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิด-19 ได้ แต่หากเราเครียด กังวล นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย หมดพลังกับเรื่องโควิด-19 โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด-19 โทร 094 631 7373 ตลอด 24 ชั่วโมง สังคมไทยจะไปต่อได้ถ้าใจไม่ป่วย ค่ะคุณผู้ฟังคะเราอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะแล้วก็ยังอยู่กับคุณสิรีอุดมผลนะคะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของวิธีการจัดการความเครียดนะคะในช่วงที่เรางดเหล้าในช่วงเข้าพรรษานะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยหรือว่าช่วงแรกเราพูดคุยอะไรกันไปแล้วบ้างคะ
ช่วงแรกเราก็จะพูดคุยในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะถ้าเกิดว่า ดื่มเหล้ามาแล้วมันจะมีผลกระทบกับเรื่องของอารมณ์กับความเครียดยังไงนะคะก็จะไวต่อตัวกระตุ้นนิดนึงแล้วก็บางทีการจัดการก็ทำได้ลำบากจริงๆอันนี้ต้องบอกญาติไว้เลยนะคะว่าคือบางทีเขาก็คาดหวังว่าแบบเอ้าเมื่อก่อนมันไม่ใช่คนหงุดหงิดอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ <laughs> จะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะเพราะว่าคือเมื่อเขาดื่มเหล้าเป็นระยะเวลาหนึ่งอะค่ะคือลักษณะความสามารถเนาะในการจัดการอะไรต่างๆอะค่ะมันก็จะลดน้อยถอยลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอารมณ์เนาะแล้วก็ยิ่งถ้าคือกินเป็นเวลานานนะคะแล้วถ้ามันหนักเนาะแล้วอยู่ๆมาหยุดเข้าพรรษาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
บางคนนะ ต้องมาโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
เพราะมันอยู่ไม่ได้จริงๆค่ะมันมีความแบบถ้าพูดง่ายๆเหมือนเขาใช้คำว่าอะไรลงแดงอย่างนั้นเลยนะคะถ้าใครมีอาการแบบนั้นเราอยู่ไม่ไหวนะให้มาโรงพยาบาลเถอะเพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่งดเคยงดมาเดิมอยู่แล้วแล้วแต่ว่าทีนี้พองดไปเนี่ยคือถ้าพูดถึงมันก็เรื่องเหล้ามันก็เป็นความบันเทิงของเขาแหละเนาะมันก็ทำให้แบบลืมไปคลายเครียดอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะอยู่ได้แต่พอไม่มีอันนี้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไวต่อ สิ่งเร้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน้ำเสียงท่าทางสายตาคือได้หมด คือถ้าให้พูดเนาะเหมือนแบบลมพัดใบไม้ไหวก็ได้เลยอะ <laughs>
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆอย่างนั้นก็ได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาแยกเป็น2แบบอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นคนที่กินเหล้าแบบปกติคือยังไม่ได้ถูกวินิจฉัยหรือจะต้องกินยาทางจิตเวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะงดในช่วงเข้าพรรษาก็อาจจะต้องสังเกตตัวเองใกล้ชิดนิดนึงในเรื่องของการถูกกระตุ้นทางอารมณ์เนาะว่าเราไวไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอนหลับดีไหมเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีคือจริงๆแล้วว่าอารมณ์มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละ แต่จะมากจะน้อยต่างกัน วัดจากตรงไหนมันต้องดูจากว่าตัวกระตุ้นเท่าไหร่ คุณตอบสนองไปเท่าไหร่ ตัวกระตุ้น5ตอบสนอง10อันนี้เกินเบอร์
ค่ะ
เริ่มมีปัญหา นะคะถ้าตัวกระตุ้น5ตอบสนอง5หรือ6หรือ7โอเคพอไหวอยู่นะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอเกิดอารมณ์เนี่ย ส่วนใหญ่อารมณ์ที่มันเป็นปัญหามันจะเป็นอารมณ์ทางลบเนาะมันก็จะเป็นโกรธหงุดหงิดไม่พอใจรู้สึกน้อยใจเสียใจเงี้ยนะคะคืออารมณ์ทางบวกมีความสุขล้านลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นอกจากจะดีดเกินไปอันเนี้ยจะเป็นปัญหาแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าอารมณ์ทางลบปุ๊บเนี่ยมันเชื่อมไปถึงพฤติกรรม
ค่ะ
เพราะบางทีโกรธอ่ะ แล้วก็นู่นเลยค่ะทีวงทีวี อะไรอย่างเงี้ยตรงแตกปิ้วอย่างเงี้ยค่ะพัดลมเงี้ยไปด้วยอย่างเงี้ย
ปลิวเลย <chuckles>
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ห้ามนะคะไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้รู้สึกแบบโกรธหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีใครในโลกนี้ที่จะทำได้หรอก เพราะมันเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ทุกคนที่มันต้องเกิดทั้งอารมณ์ด้านบวกและด้านลบ แต่ ไม่จำเป็นว่าเราโกรธแล้วพัดลมจะต้องปลิวทุกรอบ
ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าโกรธแล้วจะต้องไปด่าคนนี้ทุกรอบนะคะ เราสามารถที่จะแยกได้ว่าโกรธคืออารมณ์ก็ส่วนอารมณ์พฤติกรรมการแสดงออกก็ส่วนหนึ่ง ดังนั้นถ้าเรายังสามารถที่จะจัดการตรงนี้ให้มันเหมาะสมได้อันนั้นไม่มีปัญหา แต่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มไม่ได้ เริ่มไวมากกับการกระตุ้น นิดๆหน่อยๆได้หมดเนี่ยนะคะแล้วก็ เริ่มควบคุมพฤติกรรมไม่ได้ พฤติกรรมเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนเป็นปัญหากับทั้งตัวเองเพราะจริงๆอ่ะถ้าถามเท่าที่ถามคนไข้มาเนี่ย คือทุกคนน่ะไม่ได้รู้สึกดี ตอนที่ระเบิดอารมณ์ออกไปหรือตอนที่ทำอะไรออกไปที่มันเกิดผลเสียเนาะ พอกลับมานึกถึงอะเขาไม่ได้รู้สึกดีแต่มันคุมไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้จะทำยังไงนะคะ หนึ่งเลยคือต้องรู้ก่อนนะ คือถ้าขั้นตอนเนี้ยจะยากก็ยากจะง่ายก็ง่ายนะ รู้ก่อนว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้น
ค่ะ
อะไรที่เป็นตัวกระตุ้นนั่นหมายถึงว่า เกิดบ่อยอย่างเงี้ยพอเมียอ้าปากปุ๊บได้เลยอย่างเงี้ย นะคะ สองรู้แล้วทำยังไง จัดการได้ไหมถามตัวเองก่อนจัดการได้ไหมไม่ใช่จัดการเมียได้ไหมนะ
ค่ะ
จัดการตัวเองได้ไหมเพราะถ้าจัดการเมียนะจิตไม่รับผิดชอบนะคะเกิดอะไรขึ้นนะจิตช่วยไม่ไหวนะ
<chuckles>
จัดการตัวเองได้ไหมคือ จัดการอารมณ์ตัวเองได้ไหมอยู่ไหวไหมตอนนั้นถ้าไม่ไหวเลี่ยง แต่ต้องตกลงกับคู่กรณีก่อนนะคะว่าห้ามเดินตามนะเพราะถ้าเดินตามปุ๊บมีเรื่องนะ
ค่ะ
จัดการได้ไหมถ้าจัดการณตรงนั้นไม่ได้ให้หยุดตัวกระตุ้นนั้นไว้ไม่รับเพิ่มก็คือเราเดินออกมาเลี่ยงไปนะคะหนีไปเงี้ย หนีไปแล้วไปจัดการทีนี้ไปจัดการวิธีการจัดการนะขอเลย อย่าเป็นอันตรายกับตัวเองและผู้อื่น
ค่ะ
วิธีไหนก็ได้จะไปเตะต้นกล้วยจะไปขุดดินจะไปรดน้ำต้นไม้อะไรได้หมดเลยค่ะแต่ขออย่าเป็นอันตรายกับตัวเองและคนอื่น นะคะ 3พอรู้แล้วนะรู้นะคะแล้วจัดการได้ไหมแล้วเนาะ3ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะ เราอะไม่สามารถที่จะอยู่ๆแบบ โมโหขึ้นมาด้วยตัวเองได้แต่จริงๆก็ได้นะบางทีก็โมโหตัวเองนะแต่ว่ามันจะไม่แรงเท่าเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีคนอื่นมากระตุ้นเนี่ย พอเย็นลงแล้วอะค่ะไปคุยกันถ้าคุยได้อะคุย
ค่ะ
แต่คุยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาผิดเราถูกนะ แต่คุยกันว่าเราจะมีวิธีอยู่ด้วยกันยังไง จะทำยังไงอะไรที่เขาทำมันส่งผลกับเรายังไงทำให้เรารู้สึกยังไง เราเข้าใจเขานะว่าเขาต้องบ่นเพราะเขาก็คงเครียดเขาคงรู้สึกไม่พอใจ แต่ จะมีวิธีการที่แบบเหมือนส่งสัญญาณให้กันรู้ยังไงอะ แล้วพอมันตกลงกันได้อะค่ะมันก็จะแบบเหมือนมันไม่ชนกันเนาะมันไม่ปะทะกันมันก็จะเบี่ยงหลบกันได้ดังนั้นการปะทะกันทางอารมณ์มันก็จะลดลง
ค่ะ
ความสงบสุขในครอบครัวมันก็จะเกิดมากขึ้นนะคะแล้วเราก็จะรู้สึกดีด้วยว่าเราก็สามารถนะที่จะจัดการบริหารจัดการตัวเองได้ไม่เข้าไปปะทะและทำให้เรื่องราวมันใหญ่โตขึ้นไปเนาะ
ค่ะ อย่างน้อยก็ต้องคุมตัวเองให้ได้เสียก่อน
ใช่แต่ก็ต้องรู้ก่อนนะว่าตอนนั้นโกรธแล้วจะโกรธเรื่องอะไรสถานการณ์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างของแต่ละคนที่จะโกรธเบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทำได้ก็ น่าจิตก็ว่าคุ้มเนาะ
ค่ะ
คุ้มกับการที่จะแบบพยายามนะคะคือมันไม่ง่ายหรอก ต้องบอกว่ามันไม่ง่ายหรอกการเห็นตัวเองแล้วการพยายามที่จะออกมาจากตรงนั้นน่ะมันไม่ง่ายจริงๆแต่ว่า ต้องบอกเลยว่าถ้าทำแล้วคุ้มแต่อย่าเพิ่งคาดหวังนะคะว่าครั้งแรกแล้วจะแบบโอ้โหดีเลิศเลยอย่างนี้นะไม่มีทาง เพราะว่าเราต้องค่อยๆปรับความเคยชินของเราค่ะพอเราเคยชินอะไรแล้วอะมันเหมือนจะเป็นแบบ ระบบอัตโนมัติไปอะ แล้วเราไปรู้ตัวอีกทีคือนู่นแล้วอะเกิดอะไรใหญ่โตขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆค่อยๆเห็นค่อยๆรู้ไปแล้วถ้ามันมีประสบการณ์อย่างนี้เรื่อยๆอะมันจะลดเวลาในการที่เราจะปล่อยให้มันเลยเตลิดไปมากขึ้นแล้วมันก็จะคุ้มได้มากขึ้นแล้วก็จะคุ้มค่ากับการที่เราลงแรงไปมากขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ก็จะทำให้การงดเหล้าของเราเนี่ย ยาวไปกว่า 3 เดือนได้อีกนะ
ใช่ค่ะเพราะ feedback จะดีมากเลยนะคะ feedback จากครอบครัวเนี่ยจะดีมากเลย
ค่ะ
เขาก็จะชื่นชมยินดีสรรเสริญอีเนาะ
ก็มีกำลังใจมากขึ้น
ใช่
อีกหน่อยก็จะสามารถลดแล้วก็เลิกได้
ก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นก็จะเป็น3เพิ่มแบบที่เขาบอกจริง
ค่ะ ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ คุณซีรีมีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ๆ สิ่งที่ฝากนะคะคือ เป้าหมาย ให้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่เราทำได้จะดีที่สุด อาจจะไม่ต้องบอกว่า โอ้3 เดือนนี้ฉันจะแบบ หยุดให้ได้แล้วจะหยุดยาวไปเลยอย่างเงี้ยคือ เป้าหมายระยะสั้นทำไปในแต่ละวันแล้วเราทำอะไรได้เอาอันนั้นก่อน
ค่ะ
นะคะเอาที่เราทำได้ที่เราตั้งใจกับมันจริงๆก่อนคือบางคนก็จะแบบ เข้าพรรษางดเลยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ฟอไปเลยอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นความตั้งใจที่ดีนะแต่ว่ามันจะกดดันตัวเองมากไปไหมถ้าในกรณีที่คนที่ไม่เคยลดเลยเนาะก็ไม่ได้ง่ายนะคะ เอาที่เราอยากจะทำแล้วที่เราคิดว่าเราทำได้จริงๆแล้วที่มันคือตั้งใจกับมันจริงๆอ่ะ แล้วเราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้กดดันเกินไปมันไม่ได้ยากเกินไปมันไม่ได้เครียดเกินไปเราจะทำมันไปด้วยความที่แบบ เรามีพลังใจที่จะทำมันให้ได้
ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับการจัดการความเครียดระหว่างที่เราเลิกเหล้าอยู่ในช่วงเข้าพรรษานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณสิริอุดมผลค่ะ นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี